ซี่เดซี่โปรดตอบรักฉัน
เดี๋ยว
เสียที
นี่พวกนายเอาจริงปะเนี่ยร้องเพลงนี้กันเนี่ยนะ
ใจฉันแทบคลั่งด้วยรักที่มีให้เธอ
เฮ้ยขอโทษ ขอโทษลืมว่าเปิดอยู่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเราเหมือนเดิมเหมือนเดิมละ ถ่ายทุกวันเสาร์พร้อมกับอารมณ์ความปวดมือเสียงกลับมาครบเต็ม 100% บวกกับ
งานของเราไม่สวยดังฝันหรอกรถมาให้เธอ
ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศที่สดใส ด้วยตอนที่ 6 <laughs> อันนี้รอเมื่อ7 วันที่แล้วรอนานรอนานใช่ แล้วมันมาแล้ว บวกกับ อัปเดตคมๆของเกม Toca World ว้าไปดูเกมกันเลย เย้ อันนี้แบบลง mod ลงเองใช้มือเอง ไม่ให้ใครช่วย ดูตาม TikTok แล้วมันลงได้จริง นี่อัปเดตใหม่ สวีทเทีย คอนกรีต เอ้า อ๋อ มันอยากให้เราซื้อหรือเปล่ามันเลยว่าแพ็คใหม่ให้เลย นี่ ดู โอ้ ว้าว ของใหม่ โอเค วันนี้สนุกละเดี๋ยวดูซิ2 ชั้น 1 2 น่าจะบวกกับร้านหน้าบ้านด้วย ของ100 ชิ้น SMR ดีกว่า ผนังอีก10เอ้ย ผนัง 1 2 3 4 5 6 6 อัน กับพื้นอีก5 ชิ้นรวมเป็น11ถูกปะ เพราะว่า5บวก10ได้5บวก5ได้10 5บวก6ก็ต้องได้11นี่ สวย ไปว่าไปดูบ้านจริงๆเลยดีกว่า ก่อนไป นี่ ก่อนไปมายั่วด้วยแพ็คใหญ่ 6,000 กว่าบาท มีหมดทุกอย่างที่เราต้องการ รวมพื้นที่92 ตัวละครอีก 490 บวก แล้วก็บ้านอีก 30 หลังของตกแต่งอีก 2,950 ชิ้นบวกด้วยนะ แล้วก็ตัวละคร 27 ตัว บวกเสื้อผ้าอีก 94 ชุดบวกด้วย สัตว์เลี้ยง 430 บวก ของจะประมาณนี้ โอเค วับไปดูบ้านจริงๆกันเลยดีกว่า นี่ตัวบ้านจริงๆ ไหนไปดูกัน พร้อมให้เล่นหรือพร้อมให้ตกแต่ง พร้อมให้ตกแต่งอยู่แล้ว สร้างไปเลย ไปดูชั้นแรกกัน อ๋อลืมบอกวันนี้ 3 ทุ่ม 15เจอ วันนี้ 3 ทุ่ม 15หรือไม่ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตกว่าการ์เด้น spoil อัปเดตเลยแล้วกัน มันจะเป็นอีเวนต์ ต้นถั่วยักษ์ แล้วก็ถ้าแบบเหมือนแบบถ้าเราปลูกอ่ะ มันจะ ใหญ่ขึ้น มันจะสูง และด้านบนก็จะมียักษ์อยู่ตัวหนึ่ง เอ๊ะคล้ายๆเรื่องอะไรนะ เฮ้ยเบียว99คืนในบาร์ ป่า เบียวแล้วเบียวแล้วเบียวไม่ไหวแล้ว เบียวไม่ไหว ไปดูชั้นสองต่อต้องรีบหากุญแจ มาเปิดลังเวดิโก้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ แต่หากุญแจก่อน กุญแจจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ มันต้องซ่อนอยู่ในสักที่ สักตำหนแห่งหนึ่งก็ยังดี เหมือนมันจะไม่มี ได้เวลาเบียว99คืนในป่า ไว้ดิก็ แกอยู่ไหน ออกมาให้ข้าผู้นี้จับซะดีๆ หาของก่อน นี่ ซุปเปอร์ กระเทียม มันอยู่ใต้นี้หรือเปล่า มันต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งกุญแจ โอ้ ว่าแล้วแปลกๆเวดิโก้อยู่ไหน เอ๊ะไม่มี ช่างมาแก้ไขปริศนาตรงนี้ดีกว่า ชึบชึบ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อจริงด้วยน้องน่ารักมาก ทำพิธีฌาปนกิจให้น้องๆกันทุกคน เตียว น้องเป็นลูกปั้น ใส่แทน นี่ มันต้องเปลี่ยนอย่างนี้ต้องเป็นอันนี้ ช โอเค นึกว่าเวดิโก้อยู่ เบียว เบียวเลย นึกว่าเวดิโก้ซะอีก ก็เลยเบียวใหญ่เลย หนักด้วยนะ ไม่ใช่เบียวเบียวหนักเลย ดอกกล้วยไม้เหรอ มันดอกกล้วยไม้หรือเปล่า กังวลใจ เห็ดเหรอ โอ้อย่าลืมไปดู The Amazing Digital Circus ตอนที่ 6 กันด้วยล่ะ เกิดดราม่าขึ้นอีกละ พอมนี่กับแจ็คดราม่าดราม่า นี่มันถั่วลันเตา น่าจะใช่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งบ้านกันดู อ๋อแล้วก็ใบ้ก่อนนะ การแต่งบ้านครั้งนี้จะใช้วัตถุดิบของที่นี่ล้วนเลย แต่อาจจะมีวัตถุดิบของบ้านหลังอื่นด้วยนะ โอเค ถ้าเป็นชั้นล่างก็จะประมาณนี้ นี่นะ ประมาณนี้ ส่วนเดี๋ยวอุปกรณ์ที่เหลือพวกสวนชั้นสองนี้เดี๋ยวค่อย แต่งตอนอาทิตย์หน้า ไม่ก็ พรุ่งนี้แหละ วันนี้เหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย เจอกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
Daisy, Daisy, give me your answer.
Are you seriously gonna start singing that?
I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you'll look sweet upon the seat of a bicycle built for two.